ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่สามสิบเอ็ด มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้มาดูมาตรวจ มาเบิ่งแปลงมันนะครับมันสำปะหลังที่ปลูกไว้นะครับ อันนี้มันสำปะหลังปลูกไว้ได้แล้ว อ่าสิบสองมือสิบสามมือนะครับมือนี้กำลังสิกำลังเกิดนะครับโดยใส่รถ โดยใช้รถ ปลูกนะครับ ได้แล้วสิบสามมือสิบสี่มือแล้วครับนี่ครับ ปลูกประมาณปลูกวันที่สิบ สิบแปดสิบเก้านะครับ กำลังสิแตกครับกำลังสิแตกยอดนะครับ เป็น เป็นใส่เครื่องปลูกนะครับนี่ครับ ใส่รถปลูกนะครับ ครับ กำลังสิเกิดกำลังสิปง ยอดนะครับ กำลังสิแตกแล้วครับนาที่ อาทิตย์หน้ากับนาที่ได้เสียหญ้าแล้วครับนี่ นะครับ หญ้าหญ้ากำลังเริ่มแล้วครับ เกิดดีครับ เกิดดีครับเกิดดีนะครับ อ่า ได้ประมาณสิบสามมือนะครับสิบสามมือแล้วนะครับ ครับ การใช้เทคโนโลยีเครื่องจักรกลทางการเกษตรนะครับซอยปลูกนะครับ นะครับ อันนี้ประมาณสิบสามมือแล้วกำลังสีกำลังสีแตกง่ายแล้วครับ ผมว่านาสิ อ่าอาทิตย์หน้านาสิเสียหญ้าแล้วนี่ผมว่าหญ้ากำลังสิ เริ่มร้ายแล้วครับ ปรุงได้สอง สองยอดสามยอดแล้วครับ ครับ ครับ ได้แล้วอายุอายุ อายุสิบสิบสามมือนะครับ ครับอันนี้เป็นแปลงนี่เป็นแปลง ทดลองใส่รถปลูกก่อนครับ เดี๋ยวแปลงต่อไป นาเสียดร่องไงก็นี่อันนี้นาที่ร่อง ร่องห้างหน่อยประมาณเม็ดหนึ่ง อ่าให้ต่อไปผมเสียดร่อง อ่า ระยะระยะห่างกันนี่เม็ดยี่สิบ เพราะว่าเสียดไว้สิเอารถสิใส่รถเขาจัดการในร่องนะครับอันนี้ผมคิดว่าท่านเลยเพิ่นบ่ได้เฮ็ดร่องไงนะครับ อันนี้ใส่รถไถเดินตามนะครับมาแหกร่องเอาแต่ว่าแปลงต่อไปสิเอารถ ใส่รถแทรกเตอร์น้อยนะครับ เขาไปจัดการในร่องแต่ว่าสิเฮ็ดร่องห่างให้มันเป็น ร้อยยี่สิบนะครับอันนี้รถรถ รถไถอ่า คูโบต้าบี บียี่สิบเอ็ดสิเขาว่าได้นะครับ กำลังจะไปจองรถนะครับ บียี่สิบเอ็ดมาใส่ใน ในงานไห้มันสับปะหลังนะครับ นะครับ อันนี้ เกิดดีนะครับเกิดดีครับ เกิดดีนะครับ เกิดดีมีทิฏฐินะครับว่ามันเกิดทุกดอกคุณเหรอครับ ครับ แปลงนี้ได้ห้องพื้น ได้ห้องพื้นด้วยปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับจากปริญญาฟาร์มนะครับ ได้ห้องพื้นอยู่เครื่องไห้นะครับอีกเครื่องไห้ บ่ได้ร่องอีกเครื่องไห้นาสี นาสีเสียหญ้าแล้วยังค่อยสีเอามาใส่นะครับปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ เพราะว่าหันเตรียมมาท่านนะครับเปล่า เปล่าน้ำนะครับว่า เกิดดีครับเกิดดีครับนี่เรื่องลักษณะดินนะครับดินดำๆนี่คือเป็น ดำๆขึ้นนี่คือเป็นขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ กำลังสี ออกกำลังสี ส่งผลนะครับ ครับ แล้วให้ต่อไปนี่เห็ดร่องยอกง่ายก็นี่ครับ ร่องง่ายร่องกว้างก็นี่ครับ มันจะค่อยสีสะดวกสบายต่อการจัดการนะครับ เป็นการลดลด ลดการใส่แรงงานคนนะครับว่าเป็นแรงงานเครื่องจักร ซะส่วนมากนะครับ อันนี้ก็ นาซี ประมาณวันที่สิบที่เอารถมาแหกแล้วครับ รถรถแหกออก รถแหกล่องออกแล้วแล้วก็เอาปุ๋ยมาหว่าน หว่านแล้วก็แหกล่องกบ กบเข้าไป ก็บ่ต้องเสียหญ้ายากครับกันเอาดินดินกบใส่ต้นหญ้าแล้ว นะครับ นะครับมันยอดงามครับ มันมันโดยใส่เครื่องปลูกนะครับบ่ได้ใส่ฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนก็น่าสิฉีดเอา แหกแหกแล้วใส่ปุ๋ยรอบแรกแล้วก็ฉีดฮอร์โมนเลยครับนี่ ครับ เกิดดีครับ แปลงนี้นี่ เป็นแปลงทดลองใส่รถปลูกแปลงแรกครับแปลงที่สองมือนี้ ให้รถไปไถหุดแล้วครับแปลงที่สอง ก็นายปลูกช่วงหลังสงกรานต์แต่ว่าเสียดร่องห่างก็นี่อีกนะครับ ครับ อันนี้เป็นเพียงแค่ ทดลองใส่รถแต่ว่าผมว่า เกิดดีครับ แล้วก็ลดต้นทุนการจ้างคน สิบห้าไร่นี่คันจ้างใส่คนปลูกทั้งสับดูกทั้งหยังผมน่าสิเบิดเบิด คันผมเฮ็ดนี่น่าสิเบิดบ่ต่ำกว่าสองหมื่นครับ ปกติแล้วผมก็บ่ค่อยได้เฮ็ดอยู่แล้ว นะครับจ้างแต่คนครับอันนี้ผมใส่เงินเบิดจ้างรถเบิดเก้าพัน กับจ้างคนมาเสียบมันซอย อีกพันห้านะครับเป็นหมื่นห้าร้อย นะครับ เนี่ยใส่เงินหมื่นห้าร้อยนะครับปลูก ครับปกติแล้วคันใส่คนนี่ว่าว่าบ่ต่ำกว่าสองหมื่นนะครับ ก็ถือว่าลดต้นทุน ลดต้นทุนจากเอาเงินไปจ้างคนมาซื้อปุ๋ย นะครับ มาซื้อปุ๋ยดีกว่า เกิดดีครับเกิดดีกำลังสิเกิดแล้วนะอีกสัก ห้าหกมือนี่ โคบเบิดเลยครับ เกิดดีครับครับยอดใหญ่ยอดอ้วนดีครับขนาดบ่ได้ใส่ฮอร์โมนครับ บ่ได้ใส่ฮอร์โมนครับ พันธุ์มันนี่ มีทุกยี่ห้อครับว่าแตหาได้ครับบ่ได้เกี่ยงว่าพันธุ์หยังครับ สิบ สิบกว่ามือสิบเอ็ดสิบสองมือครับ แปลงนี้นะครับ กำลังสิเกิดเบิดแล้วครับนาสิเป็น อ่าอีกสักสิบมือผมก็สิเอารถมาแหกแล้วครับ หญ้ากำลังเกิดครับหญ้าน้อยกำลังเกิด ครับ หญ้าน้อยกำลังเกิดแล้วครับ ก็มี กำลังแตกโคบเบิดอีกแค่ขาหกมือนี่ผมว่า อ่าโคบเบิดเลยครับ โคบโคบแล้วอาจสิ หรือว่าอาจสิเป็นฉีดฮอร์โมนก่อนแล้วจังค่อยมาแหกร่องใส่ปุ๋ยก็ได้ครับ มันมีวิธีการจัดการ แล้วแต่คนสิเฮ็ดนะครับ การวางแผนแต่ละคนบ่คือกันนะครับ อันนี้ถือว่าผม วางแผนได้ดีเติบอยู่ครับ วางแผนเฮ็ดปลูกมันสองมื้อนะครับ ผมว่าเดี๋ยวกัน มาไถแหกนาสิอยู่สองมื้อรถไถเดินตามเพิ่นนะครับ ปีนี้ทดลองมันก่อนครับ กำลังสิหาที่อีกอยู่ครับ เพื่อสิทดลองเฮ็ดคู่ใหญ่ คันเป็นไปได้ผมอยากได้คู่จักเม็ดห่างระยะห่างจักเม็ดห้าสิบ นะครับ รถปลูกเพิ่นน่าสิเฮ็ดได้อยู่ประมาณเม็ดยี่สิบนะครับ เม็ดยี่สิบแล้วก็เอารถแทรกเตอร์ คูโบต้า บี ยี่สิบเอ็ดหรือว่า บี ยี่สิบสี่ มาเข้าร่องได้อยู่ครับ มันสิอยู่ประมาณความกว้างรถ รถนี่น่าสิอยู่ประมาณ เม็ดสิบหรือว่าเม็ด เม็ดเม็ดพอดีนะครับ มันน่าสิเข้าได้ นะครับ แต่ว่าอันนี้เข้าได้ก็เสี่ยงย่านมันเหยียบนะครับ แล้วสิใส่เดินโดดเตือนตามเอานะครับเนาะ อันนี้นะครับ ทุกมื้อนี้ต้องใช้เทคโนโลยีเครื่องจักรกลทางการเกษตรมาซอยนะครับ เพราะว่า ลดต้นทุนลด การใส่แรงงานคนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอขอปิดไปสำนี้ซะก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่ครับผม